สวัสดีครับ ตอนนี้ถ้ามาโคราช เอ่อถ้ามาโคราช จะต้องมากินร้านก๋วยเตี๋ยวหมูแม่นิ่ม มีแม่นิ่มอยู่หลายสาขา ตอนนี้สาขาห้านี่อยู่ตรงไหนตำบลนู้นแต่ ดูป้ายดูป้ายแม่นิ่มห้า คือคือบอก ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหมูแม่นิ่มก็จะมีหลากหลายอย่างเน้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะมีพวกข้าวเนี่ยผมสั่งนี่ ข้าวหมูจิ้มแจ่วในของแท้ครับเนี่ยจิ้มแจ่วแจ่วนะ แล้วก็มีไข่ไข่ก็เรียกไข่ไข่ยางมะตูมนะครับ จิ้มแจ่วจิ้มแจ่ว อืม จิ้มแจ่ว อืมอร่อย ตอนนี้ก็อยู่ที่ทางไปสวนสัตว์อยู่ตรงนี้อยู่บริเวณก๋วยเตี๋ยวโอ่ง ตรงเราก็อยู่ตรงเป๊ปซี่ เป๊ปซี่เป๊ปซี่โคราชโรงงานเป๊ปซี่โคราชเดี๋ยวเป็นเอสใช่ไหมเดี๋ยวจะเป็นสหกรณ์โคราชเนี่ยก็มีเซฟวันนี่ครับเซฟวันทางเข้าครับตอนนี้ทางเข้าเซฟวันนะครับบริเวณเซฟวันโอเคครับอร่อยครับ แม่นิ่มแม่นิ่มก๋วยเตี๋ยวแม่นิ่มของแท้ครับวันนี้วันที่สิบธันวาคมวันรัฐธรรมนูญโอ้โหสวัสดีครับโคราชบาทเอง นี่